สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะ มาเบิ่งงานในเทศกาลในวันเปิด ฤดูกาลเปิดดอกไม้นะคะ พี่น้องคะ ในของประจำปีนะคะ โอ้ย พามาเบิ่งอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้ก็มีเบิ่งบรรยากาศทางซุ้มเข้าประตูเข้าเด้อค่ะพี่น้อง สวยงามบ่ สวย โอ้ย เด้อค่ะพี่น้อง ดอกกุหลาบนะคะพี่น้องค่ะ ดอกกุหลาบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แบบเอาไปห้อยไว้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คนมา โอ้ย ดอกกุหลาบนะคะ กระถาง ต้นดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง โอ้ย ล้ม อันนี้เพิ่นล้มนะจ๊ะ จับตั้งให้เพิ่นก่อนเนาะ เขาเอิ้นดอกอะหยังก็นะ ดอกไอ้ เอิ้นภาษาฝรั่งเศสข้อยก็จำบ่ได้นะ มันงามเด้พี่น้อง เอาไปปลูกใส่กระถางนะคะพี่น้อง มันสิออกเป็นพุ่มแดงจึ่งขึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาสวยงามเด้อพี่น้องเด้ นี่พี่น้องมาเบิ่งจากดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง ก็สิตั้งไว้เรียงให้เบิ่งให้เฮาเบิ่งเด้อนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ดอกกุหลาบ สีชมพูอ่อนๆ นะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ในงานปีนี้ จัดสวนดอกไม้ทุกพันธุ์หลายหลากสีนะคะ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง มีหลายสี สีขาวปนสีแดง สีแดงปนสีชมพูนะคะพี่น้อง มีทุกหลายรูปแบบนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบนะคะ แบบพันธุ์แบบพันธุ์น้อยนะคะพ่อน้อย แบบพันธุ์น้อยแบบเป็นพุ่มนะคะพี่น้อง เวลาเขาออกดอกเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มนะคะ ถ้าเขาออกดอกออกเป็นพร้อมกันเนาะ โอ้ย ดอกกุหลาบค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สมางามแท้น้อยายศรี ยายศรีใจสิขาด เห็นดอกกุหลาบบ่ได้เด้อพี่น้อง ความมักนะคะ ความมักของยายศรีนะคะพี่น้อง นี่สีออกสีชมพู นี่สีขาวนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ในงานเนาะพี่น้อง ในงาน โอ้ยค่ะ นี่ อันนี้จะว่าเมื่อวานนี่เต็มนะคะพี่น้อง มื้อนี้บางนะคะ บางนะคะพี่น้อง หลายขนาดนะคะมื้อนี้ คนก็ซื้อกันคนละอันสองอันนะคะพี่น้องค่ะ เจ้านายข้อยก็ซื้อค่ะ มื้อวานนี้นะคะ ข้อยพาเพิ่นมาเดินเล่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ข้าแต่มาถ่ายวิดีโอไปก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง หน้าที่การงานเฮาก็มาจับกล้องถ่ายบ่ได้ พอดีว่าง มื้อนี้เฮาก็ออกมาถ่ายนะคะพี่น้องค่ะ สีขาวเห็นบ่งามบ่คะพี่น้อง ดอกกุหลาบ มีทุกให้เฮาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนหลาย เป็นตาออนซอนหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ เป็นตาออนซอนหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิ โอ้ย เป็นตาเนาะพี่น้อง เป็นตาออนซอนหน่วยสีม่วงค่ะ สีม่วงยิ่งงามนะคะ หน่วยนี้ โอ้ย หลายสีค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นเดียวมีตั้งหลายสีนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาโลดเลยค่ะ โอ้ย สมางามค่ะ โอ้ย โอ้ย เป็นตาออนซอนนะคะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ข้อยอยากมีบ้านเด้พี่น้อง มีสวนเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในเมือง มันอยู่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ในเมืองนะคะ ในเมืองนะ โอ้ย ในเมืองมันมีแต่ตึกนะคะพี่น้อง อยู่ตึกก็ค่ะพี่น้อง อยู่ในเมืองนะคะ โอ้ย งามบ่คะ งามบ่คะพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง ไผออนซอนคือข้อยบ่ เบิ่ง มาเบิ่งเด้อค่ะ งามคักงามแน่ งามบ่หลายบ่โพดบ่เหลือบ่เหลือบ่ล้นเด้อจ้ะ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเป็นตาออนซอนเหลือใจว่าซั่น โอ้ย ข้อยอยากปลูกเด้ ข้อยอยากมีบ้านเนาะค่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่ก็ปลูกบ่ได้นะคะ ว่ามันเป็นคอนโดนะคะ โอ้ย มันบ่มีระเบียงออกให้นะคะ ปลูกพอได้แค่ปลูกในออเจาะ เอาซั่นว่า โอ้ย เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย งามงาม แพนกล้องไปได้ไปให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ สีม่วงค่ะพี่น้อง สีม่วง สีม่วงนะคะพี่น้อง เห็นบ่ สีม่วงนะคะ คนอกหักก็ได้ดอกกุหลาบสีม่วงนะคะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สี มันจะเป็นออกสีแดง แดงกับบ่แดงเด้อค่ะพี่น้อง มันหลายสีนะคะ ดอกเดียวมันออกมีหลายสีนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ อุ้ย มันนี่ก็มีหลายอันนะคะ อุ้ย พี่น้องค่ะ โอ้ย ใจสิขาดค่ะ เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เพิ่นซั่น โอ้ย ว่าซั่นว่า ซ้ำมางามเหลือใจนะคะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาคักออนซอนคักพี่น้อง โอ้ย พี่บ่เหลือ บ่มีทุกหลายพันธุ์ สีม่วงนี่ค่ะ สีม่วงพี่น้อง เบิ่งเอานะคะ สีแห่งความรักนะคะ สีแห่งช้ำนะคะพี่น้องค่ะ แม่นไผอกหักก็สีนี่แหละค่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า สีแห่งความรักพี่น้อง โอ้ย สำมางามเหลืออกเหลือใจ พี่น้องค่ะ โอ้ย สำมาเหลืออกเหลือใจคักเนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ทุกกระถางนะคะพี่น้องค่ะ เป็นตาออนซอนเด้พี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ เอาไปสีขาวนะคะพี่น้อง สีขาวก็งามงามเด้อ งามเบิดทุกดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ ไปบ่อนใดก็งาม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  พุ้นนะ นี่ก็สีเนาะ โอ้ย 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 งามคักงามแน่พี่น้องค่ะ โอ้ย พุ้นนะ มีหลายอย่างหลายพันธุ์สายพันธุ์นะคะ มีหลายหลายสายพันธุ์นะคะพี่น้องค่ะ ข้อยก็พามาเบิ่ง พาแต่ดอกไม้ให้เจ้าเบิ่งเนาะ โอ้ย พี่น้อง พุ้นนะ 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 มีแต่ใด มีแต่ดอกสวยๆ งามๆ บ่พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เหลือใจบ่ เหลือใจ เหลือโตนบ่ เหลือใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่อากาศอยู่นี่มันอากาศเย็นนะคะพี่น้องค่ะ ต้องนั่นนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้ย บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เด้อค่ะ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ย สีงามๆ โอ้ย สมางามคักงามแน่เด้อพี่น้องเนาะ โอ้ย พุ้นนะ พี่น้อง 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 เหลืออกเนาะ เหลือใจนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ โอ้ย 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 พุ้นนะ พุ้นนะ มาเบิ่งเอานะคะ โอ้ย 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 พุ้น ดอกเพิ่นก็โลนนะคะพี่น้อง ฝนตกใส่เพิ่นเมื่อคืนนี่ค่ะ พุ้นนะ โอ้ย คัก พุ้นนะพี่น้อง คัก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 บ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอา เจ้าอย่าตาลายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เจ้าจะตาลายจะวินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ โอ้ย แพนเบิ่ง โอ้ย ข้อยเบิ่งให้เจ้าเบิ่ง ถ่ายให้เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ โอ้ย หมุน หมุน เออ มื้อนี้ โอ้ย ข้อยถ่ายกล้องบ่ตาม่วนเด้อมื้อนี้ โอ้ย มันงามหลายแหมพี่น้อง มันงามหลาย งวกซ้ายงวกขวานะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย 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 มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ โอ้ นี่ต้นไม้นะคะ มาเบิ่งนะคะพี่น้อง เออ อันนี้ก็ดอกกุหลาบพันธุ์น้อยนะคะ ดอกกุหลาบพันธุ์น้อย พันธุ์พุ่มนะคะ พี่น้อง โอ้ย งามบ่พี่น้อง งามบ่พี่น้องคะ งามบ่คะพี่น้องคะ โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนนะคะพี่น้องนะ อันเป็นต้นหลายสีนะคะ มันสิเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง สีชมพูนะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ พู้นนะ พู้นนะ งาม โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็พาถาเพิ่นบานจะออกเป็นพุ่มบักใหญ่ปนจมปนเด้อพี่น้อง ก็สิเพิ่นออกแล้วสิเพิ่นเป็นพุ่มบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พู้นนะ มีแต่งามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ไปงามงามคักงามแน่ งามหลายเด้อค่ะ ดอกแก้วค่ะ หอมหอมเด้อค่ะพี่น้อง ไปอยู่ใกล้เพิ่นเนาะ ฝนตกยิ่งหอมเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย หอมติดจมูกเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งดอกกระเจียวฝรั่งค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แม่นไผเคยเห็นบ่ค่ะ ดอกกระเจียวฝรั่งเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกระเจียวฝรั่ง แม่นไผเห็นบ่ค่ะ ดอกกระเจียวฝรั่งนะคะ บ่แม่นว่าสิอยู่แต่เมืองไทยเฮาเด้อค่ะพี่น้อง เมืองฝรั่งก็มีดอกกระเจียวเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเจ้าเข้าไปในสวนในป่าใหญ่สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ดอกกระเจียวฝรั่งนะคะพี่น้อง โอ้ย สิว่าแต่สิมีแต่เมืองไทยเด้อค่ะ เมืองนอกก็มีดอกกระเจียวฝรั่งเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ ดอกกระเจียวฝรั่งนะคะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ยอดอ่อนๆ เพิ่น โอ้ย พี่น้อง โอ้ย เป็นตาพุ้นน่ะ เอามาต้มตำแจ่วนะคะ โอ้ย สั่งมางามงามพุ้นพี่น้อง งามบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ คันอยู่บางหนึ่งนี่ก็ถ่ายจะเบิ่งน่ะ ถ้าเพิ่นบานก็สิบานจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ สิบานโจมจั่งซี้เด้อ สิบานโจมจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย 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 ข่อยกำลังเว้าใส่คลิปอยู่ว่าซั่น ดอกกระเจียวว่าซั่น โอ้ย สมาสร้างฟ้าฟอเด้อ เดี๋ยวอีกสักนาทีหนึ่ง นาทีหนึ่ง โอ้ย ดอกกระเจียวงามงามเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวงามงามว่าซั่นว่า โอ้ย ข่อยสิไปตัดดอกบัวเด้อ สมางามงาม เดี๋ยววินาทีหนึ่ง สมางามพี่น้อง มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่า โอ้ย สมางามคักงามแน่นะคะพี่น้อง โอ้ย สมางามคักงามแน่ว่าซั่น โอ้ย ดอกไม้นะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้ย สมางามนะคะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งมาชมกันเด้อค่ะ ในงานปีนี้นะคะ มีแต่ดอกไม้สวยๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ